รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน 40 ปีปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต 33 ปีบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เราเชื่อว่าทุกความฝันต้องใช้พลัง ปตท.สผ.จึงมุ่งมั่นค้นหาพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลุกฟ้าท้าทาย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
40 ปีปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับดิฉันดลดีชัยสมบัตินะคะ วันนี้กลับมาเจอกันในเรื่องราวข่าวสารพลังงานดีๆนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องของภาพรวมการใช้น้ำมันในรอบ 7 เดือนที่ผ่านมาตัวเลขออกมาแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นนิดเดียวเอง 0.1% นะคะ เรามาไล่เรียงกันดีกว่าว่าการใช้พลังงานในภาพรวมเนี่ยเรื่องของการใช้น้ำมันในภาพรวมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โดยคุณสราวุธแก้วตาทิพย์อธิบดีกรมธุรกิจพลังงานเนี่ยก็ได้เปิดเผยภาพรวมการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในรอบเดือนมกราคมจนถึงเดือนกรกฎาคม 2568 นะคะ อยู่ที่ 156.90 ล้านลิตรต่อวัน ก็เพิ่มขึ้น 0.1% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ ทีนี้มาดู เป็นรายกลุ่มดีกว่า รายกลุ่มนะคะ ไปเริ่มกันที่การใช้น้ำมันกลุ่มเบนซิน เฉลี่ยอยู่ที่ 32.01 ล้านลิตรต่อวัน ก็เพิ่มขึ้นมา 1.5% โดยน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 เนี่ย เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 19.44 ล้านลิตรต่อวัน เนื่องจากส่วนต่างราคาระหว่างแก๊สโซฮอล์95 กับแก๊สโซฮอล์91 เนี่ย ลดลงมาอยู่ที่ 0.37 บาทต่อลิตรนะคะ ในช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน ส่วนต่างราคาของแก๊สโซฮอล์95 กับแก๊สโซฮอล์91 เนี่ย อยู่ที่ถึง 1 บาท 10 สตางค์ต่อลิตรทีเดียว ตอนนั้นน่ะ คนก็เลยใช้แก๊สโซฮอล์91อ่ะ ค่อนข้างที่จะน้อยลงนะคะแล้วมาใช้แก๊สโซฮอล์95เนี่ยสูงขึ้นจากปีก่อนนะคะ ขณะที่แก๊สโซฮอล์91เนี่ยการใช้เนี่ยก็ลดลงมาอยู่ที่ 6.65 ล้านลิตรต่อวันซึ่งตัวแก๊สโซฮอล์91เนี่ยการใช้ก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ ส่วนแก๊สโซฮอล์ E20 เนี่ยก็ลดลงมาเหมือนกันอยู่ที่ 5.14 ล้านลิตรต่อวันในขณะที่เบนซินเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 0.39 ล้านลิตรต่อวัน แล้วก็แก๊สโซฮอล์ E85 ก็ลดลงมาเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะอยู่ที่ 0.06 ล้านลิตรต่อวันนะคะก็เชื่อว่าอีกไม่นานนะคะอีกไม่นาน <laughs> ได้มีการยกออกแน่ๆแก๊สโซฮอล์ E85 นะคะ แต่ตอนนี้บ้านเราแบบหัวจ่ายน้ำมันเยอะมากนะคะก็ถ้าเอาออกบางชนิดนี่คนก็จะเลือกเติมน้ำมันได้ง่ายมากขึ้นนะคะแต่เขาก็จะใช้กลไกการตลาดไงก็คือเหมือนกับให้คนเติมน้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งแบบไม่มีคนเติมแล้วก็จะยกออกไปแต่ว่าก็จะมีน้ำมันตัวอื่นทดแทนเข้ามานะคะ ทีนี้ การที่น้ำมันกลุ่มเบนซินเนี่ยคือเราจะเห็นสัญญาณนะของการชะลอตัวลงโดยมีสาเหตุมาจากหลายปัจจัยเลยไม่ว่าจะเป็นการขยายตัวของยานยนต์ไฟฟ้าแบบทุกประเภทเลยซึ่งตอนนี้มีสัดส่วนถึง 6.7% ของรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน7คนนะ รวมถึง การใช้งานระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนด้วยที่มีการขยายตัวของผู้โดยสารอย่างต่อเนื่องเลยคิดเป็น 2.6% เมื่อเทียบกับปีก่อนนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการใช้น้ำมันดีเซลหมุนเร็วภาพรวมก็เฉลี่ยอยู่ที่ 66.69 ล้านลิตรต่อวันอันนี้ก็ลดลงไป 2% นะคะ ก็ประกอบด้วยดีเซลหมุนเร็วธรรมดาลดลงมาอยู่ที่ 66.67 ล้านลิตรต่อวันนะคะ ก็ ลดลง นิดนึงนะคะ 1.06% นะคะ ส่วน B20 เนี่ยก็ลดลงมาอยู่ที่ 0.02 ล้านลิตรต่อวันนะคะก็ต้องเข้าใจว่าตัว B20 เนี่ย รถที่ใช้ก็จะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคาน้ำมันมันแพงแล้วก็กระทรวงพลังงานในช่วงที่ผ่านมาน่ะ 3-4 ปีที่ผ่านมาน่ะ ก็คือ มีการแบบส่งเสริมให้แบบรถบรรทุกขนาดใหญ่ซึ่งสามารถใช้ B20 ได้เนี่ยมาใช้เติม B20 แล้วก็ลดราคาไปนะคะดังนั้นตอนนี้ก็จะ มีเฉพาะกลุ่มรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่เติม B20 ในขณะที่เมื่อกี้เนี่ยเฉลี่ยรวมกันจะเป็นการขายน้ำมันหน้าสถานีบริการแต่จะมีน้ำมันดีเซลอีกตัวหนึ่งคือน้ำมันดีเซลพื้นฐานอันเนี้ยไปใช้สำหรับในโรงไฟฟ้าบางช่วงที่ทดแทนแบบเชื้อเพลิงอะไรอย่างเงี้ยหรือไปใช้ในอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยู่ที่ 2.1 ล้านลิตรต่อวันนะคะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ มาดูกันที่การใช้น้ำมันอากาศยานเชิงพาณิชย์หรือว่า Jet A1 เฉลี่ยอยู่ที่ 17.40 ล้านลิตรต่อวัน อันนี้ก็เพิ่มขึ้น 9.8% คือขยายตัวต่อเนื่องเลยนะ ตั้งแต่แบบหลังโควิดจบลงไปเนี่ย ขยายตัวขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าก็ มีการเดินทางระหว่างประเทศโดยแบบอากาศยานเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็เรื่องของการขนส่งสินค้าอะไรพวกนี้ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แม้ว่าแบบการเดินทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยเนี่ยมันจะลดลงบ้างนะคะ แต่ว่ายังไงเนี่ยไอ้เรื่องของการใช้น้ำมันอากาศยานเชิงพาณิชย์ก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ดีนะคะ ส่วนการใช้แก๊สปิโตรเลียมเหลวหรือว่า LPG นะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ 17.97 ล้านกิโลกรัมต่อวัน อันนี้ก็ลดลงไป 3.9% นะคะ ก็เป็นผลมาจากการใช้ในภาคปิโตรเคมีที่ลดลงมาอยู่ที่ 7.76 ล้านกิโลกรัมต่อวัน แล้วก็ภาคขนส่งลดลงมาอยู่ที่ 2.28 ล้านกิโลกรัมต่อวัน แต่ว่าในภาคของครัวเรือนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 5.87 ล้านกิโลกรัมต่อวันนะคะ แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน เพิ่มขึ้นมาที่ 2.06 ล้านกิโลกรัมต่อวันนะคะ ในขณะที่การใช้ก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์หรือว่า NGV อันนี้ก็น้อยลงเรื่อยๆ ส่วนใหญ่เนี่ยคือ NGV หรือว่า B20 หรือว่า E85 อะไรเงี้ยที่มีนโยบายออกมาส่งเสริมให้ใช้กันก่อนหน้านี้ก็เนื่องมาจากราคาน้ำมันมันสูงมากๆนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันมันก็ไม่ได้สูงมากนะคะ คนมาใช้พลังงานทดแทนเยอะมาใช้รถไฟฟ้าเยอะนะคะ เพราะฉะนั้น พวกพลังงานประเภทต่างๆอย่างที่เคยส่งเสริมมาเงี้ยคนก็จะใช้น้อยลงอย่าง NGV ก็เหมือนกัน การใช้เฉลี่ยอยู่ที่ 2.41 ล้านกิโลกรัมต่อวันก็ลดลงไป 15.8% แล้วก็มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะเพราะว่ารถที่จดทะเบียน NGV เนี่ยคือลดลงเรื่อยๆและจำนวนสถานีบริการ NGV เนี่ยก็มีแนวโน้มปิดตัวลงอย่างต่อเนื่องเลยนะแต่ว่าถึงแม้ว่าปตท.เนี่ยเขาก็มีการช่วยเหลือนะผ่านโครงการบัตรสิทธิประโยชน์ให้กับกลุ่มรถแท็กซี่แล้วก็รถโดยสารสาธารณะแล้วก็มีการประกาศลดราคา NGV สำหรับรถทั่วไปลง 0.28 บาทต่อกิโลกรัมเนี่ยส่งผลให้ราคาอยู่ที่ 17.08 บาทต่อกิโลกรัมเนี่ยซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึง 15 กันยายนปีนี้นะคะแล้วก็จะมีการพิจารณาทุกเดือนทุกเดือนอะไรเงี้ยให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงก็คือช่วยสนับสนุนราคาอยู่เพราะฉะนั้นมันก็มีรถขนส่งสาธารณะหรือรถส่วนบุคคลที่ยังใช้อยู่นะก็จะได้อานิสงส์จากตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็การส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปกันดีกว่า ซึ่งการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงในภาพรวมนะคะก็เฉลี่ยอยู่ที่ 1,024,145 บาร์เรลต่อวัน ก็ลดลงไป 1.2% ส่วนมูลค่าการนำเข้ารวมก็อยู่ที่ 78,208 ล้านบาทต่อเดือน แบ่งเป็นการนำเข้าน้ำมันดิบนะคะ 989,623 บาร์เรลต่อวันนะคะก็เพิ่มขึ้น 1.8% คิดเป็นมูลค่าการนำเข้าน้ำมันดิบก็อยู่ที่ 76,246 ล้านบาทต่อเดือน ส่วนการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปนะคะก็จะอยู่ที่ 34,522 บาร์เรลต่อวัน ลดลงไป 46.8% นะคะก็คิดเป็นมูลค่าการนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปก็อยู่ที่ 1,963 ล้านบาทต่อเดือน ในขณะที่การส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปนะคะเฉลี่ยอยู่ที่ 139,225 บาร์เรลต่อวัน ลดลงไป 17.7% ก็เป็นการส่งออกพวกน้ำมันเบนซินดีเซลน้ำมันเตาน้ำมันอากาศยานแล้วก็ LPG นะคะก็คิดเป็นมูลค่าการส่งออกรวมก็ 11,626 ล้านบาทต่อเดือนนะคะ อันนั้นก็เป็นภาพรวมของการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในรอบ7เดือนของปีนี้นะคะก็ลดลงไปเล็กน้อยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของโอ้โหงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลายๆงานเนาะจัดชนกันแล้วก็จบลงไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นงาน Gastech 2025 นะคะก็จบลงไปแล้วสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็งาน Elite Asia Conference and Exhibition 2025 ก็ จบลงไปแล้วนะคะแต่ว่า ในส่วนของงาน Elite Asia Conference and Exhibition 2025 เนี่ยทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาได้ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานนะคะจัดงานนี้ซึ่งเป็นงานประชุมและนิทรรศการด้านพลังงานระดับภูมิภาค ที่รวบรวมผู้นำด้านพลังงานและผู้สร้างนวัตกรรมจากทั่วภูมิภาคเลยในการที่จะมารวมพลังกันสร้างสรรค์ความร่วมมือในการขับเคลื่อนอนาคตพลังงานที่ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงของอาเซียนนะคะซึ่งคุณธวัชชัยสำราญวานิชรองผู้ว่าการยุทธศาสตร์ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เนี่ย ท่านก็บอกว่า คือ Elite Asia Conference and Exhibition 2025 เนี่ยมันเป็นเวทีสำคัญของการนำเสนอแล้วก็แลกเปลี่ยนแนวคิดและนวัตกรรมด้านพลังงานเลยนะคะซึ่งแนวคิดหลักของปีนี้ เขาก็จะมี จัดงานขึ้นภายใต้ Advancing Realistic Energy Transition in ASEAN นะคะเพื่อที่จะตอกย้ำว่าการเปลี่ยนผ่านพลังงานเนี่ยต้องทำอย่างสมดุลครอบคลุมแล้วก็ให้ความสำคัญทั้งในด้านความมั่นคงความยั่งยืนแล้วก็ความคุ้มค่าด้วยนะคะ เขาบอกแล้วมันเป็น realistic นะคะ แล้วก็กฟผ.เองเนี่ยก็มุ่งมั่นขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดแล้วก็คาร์บอนต่ำนะคะแล้วก็พร้อมที่จะร่วมมือกับพันธมิตรเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้สู่การปฏิบัติแล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมเลยนะคะ เรามาปิดท้ายกันอีกหนึ่งองค์กรไปกันที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA เขาครบรอบ 65 ปีไปแล้วนะคะซึ่ง 65 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่า PEA เนี่ยมีการพัฒนาเทคโนโลยีรองรับความท้าทายใหม่ๆเลยนะที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความต้องการใช้พลังงานสะอาดจำนวนมากจากกลุ่ม Data Center ทำให้ทาง PEA เนี่ยต้องมีการเร่งพัฒนาโครงข่ายที่มีความเข้มแข็งแล้วก็มีการลงทุนเรื่องของ Smart Grid นะรวมถึงการนำนวัตกรรมแล้วก็ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยเข้ามาช่วยในการดำเนินธุรกิจด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย PEA เนี่ยเขายังเตรียมความพร้อมนะ ในเรื่องของการรองรับตลาดไฟฟ้าเสรีโดยมี TPA Platform เป็นกลไกหลักในการจัดการระบบโครงข่ายไฟฟ้าตรวจสอบเส้นทางแล้วก็คำนวณค่าบริการหรือว่า Wheeling Charge ด้วยนะแล้วก็จะมี Energy Trading Platform ด้วยเป็นตลาดการซื้อขายไฟฟ้าที่โปร่งใสยุติธรรมแล้วก็ยืดหยุ่นในยุคพลังงานสะอาดโดยมีการนำร่องการซื้อขายไฟฟ้าแบบจริงเลยนะผ่านแพลตฟอร์มระบบโครงข่ายไฟฟ้าให้แก่บุคคลที่3ภายใต้ ERC Sandbox ซึ่งภายใต้ ERC Sandbox เนี่ยคือมันเป็นโครงการที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.เนี่ยเขาประกาศออกมา ให้ภาคเอกชนหรือว่า บริษัทหรือว่าหน่วยงานที่อยู่แบบทางด้านพลังงานเนี่ยเข้ามาทำแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโครงการทดลองนำร่องอะไรอย่างเงี้ย ว่าทดลองแบบซื้อขายกันซิว่า ถ้า อันเนี้ยเราสามารถแบบทำเป็นแบบ direct PPA หรือซื้อขายตรงหรือว่าซื้อขายผ่านแบบ ระบบ โครงข่ายไฟฟ้าให้แก่บุคคลที่3อย่างเงี้ยประสบความสำเร็จยังไงซึ่ง PEA เนี่ยเขาก็เข้าไปโครงการนี้ด้วยแล้วก็ทดลองทำในตัว Energy Trading Platform นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ PEA เขาก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่องเลยก็เรื่องของการเปิดให้บริการไฟฟ้าสีเขียวแบบผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยระบุแหล่งที่มาของพลังงานสะอาดได้อันนี้ที่เขาเรียกว่า UGT 1นะ UGT 1ซึ่ง อันเนี้ย อันนี้เรียกว่า UGT 2ขออภัยค่ะอันนี้คาดว่าจะประกาศได้ภายในปลายปีนี้ตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาอัตราค่าไฟฟ้าของ UGT 2ก็คาดว่าจะสูงกว่า UGT 1นะ ที่คิดอัตราค่าไฟฟ้าเป็นอัตราค่าไฟฟ้าปกติบวกด้วยค่า FT แล้วก็บวกพรีเมียม ไปอีก6สตางค์ต่อหน่วยนะคะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่สนใจใช้ไฟฟ้า UGT 2 เนี่ย ก็ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้ารายใหญ่นะที่ต้องการใช้ไฟฟ้าสะอาดนะเช่นกลุ่ม Data Center อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นโดยไฟฟ้าที่เสนอขายภายใต้ UGT 2 เนี่ยมันมีหลายพันเมกะวัตต์นะมาจากโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนใหม่ ที่กกพ.เขาเปิดรับซื้อเข้ามานะคะ แล้วก็ ค่าไฟฟ้าเนี่ย อัตราค่าไฟฟ้าเนี่ยจะออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยสามารถเลือกใช้ไฟฟ้าที่มาจากพลังงานหมุนเวียน 100% โดยที่ไฟฟ้าเนี่ยมีความมั่นคงนะมีคุณภาพแล้วก็เชื่อถือได้เหมือนเดิมนะพร้อมกับได้ใบรับรองพลังงานหมุนเวียนด้วยนะ REC เนี่ยเอาไปแบบ ไปโชว์ได้เลยนะไปแสดงต้นกำเนิดได้เลยว่าเอ้ยอุตสาหกรรมนี้บริษัทนี้เนี่ยเขาใช้พลังงานที่เป็นพลังงานสีเขียว 100% นะฉะนั้นสามารถไปเคลมได้นะเวลาเขาส่งออกสินค้าไปต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่า UGT 2 เนี่ยต้องรอปลายปีนี้นะแต่ว่า UGT 1 เนี่ยซึ่งเป็นการให้บริการไฟฟ้าสีเขียวแบบผู้ใช้ไฟฟ้าไม่ระบุแหล่งที่มานะซึ่งเขาก็จะไป เขาเรียกว่าไป require มาว่า มันมีไฟฟ้าสีเขียวที่ผู้ซื้อเนี่ยอยากใช้จำนวนเท่าไหร่แล้วก็มีแหล่งแบบคือมันมีไฟฟ้าสีเขียวในระบบสัดส่วนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปตรงนี้จะซื้อไปอะไรเงี้ยนี่จะเป็น UGT 1 ซึ่ง UGT 1 เนี่ยพอไม่ระบุแหล่งที่มานะแต่ confirm ว่าเป็นไฟฟ้าสีเขียว 100% นะ แต่ไม่ระบุแหล่งที่มาว่ามาจากเขื่อนไหนมาจากโรงไหนเท่านั้นเองจะไม่เหมือน UGT 2 ซึ่งอันเนี้ยปัจจุบันเนี่ย PEA เขาเปิดให้บริการแล้วนะคะซื้อขายแล้วนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งธุรกิจที่ PEA เขาเร่งเดินหน้าก็คือเรื่องของการขยายธุรกิจยานยนต์นะคะก็จะมี PEA Volta สถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าซึ่งปัจจุบันเนี่ยให้บริการแล้วมากกว่า 400 สถานีนะคะแล้วก็มีแผนจะลงทุนเพิ่มปีละ 100 สถานีด้วย แล้วก็ยังมี Volta Connect นะคะให้บริการแพลตฟอร์มระบบบริหารจัดการสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าแก่ผู้ประกอบการอื่นๆที่มาใช้ระบบ PEA Volta โดยผู้ประกอบการเนี่ยไม่ต้องลงทุนพัฒนาแอปพลิเคชันเองนะเพื่อที่จะช่วยบริหารจัดการสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย แล้วก็เขายังมี Volta Fleet นะเป็นระบบชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าของกลุ่มองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนแบบครบวงจรเลยสามารถที่จะควบคุมค่าใช้จ่ายแล้วก็กระจายวงเงินการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยให้ความสะดวกจากการชาร์จผ่าน auto charge หรือว่าบัตร Fleet นะโดยไม่ต้องโหลดแอปนะแล้วก็สามารถตรวจสอบการใช้งานของรถเนี่ยได้อย่างถูกต้องแม่นยำเลยนะคะ นั่นก็เป็นภาพรวมๆนะคะ 65 ปีที่ PEA พยายามที่จะเดินหน้าสู่ความท้าทายใหม่ๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดไฟฟ้าก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาพูดคุยกันวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะคะ เว็บไซต์ www.energytimeonline.com www.thainews-online.com Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram Podcast TikTok แล้วก็ X ด้วยนะคะ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เราเชื่อว่าทุกความฝันต้องใช้พลัง ปตท.สผ.จึงมุ่งมั่นค้นหาพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลุกฟ้าท้าทาย เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่
40 ปีปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจากสมดุลธรรมชาติสรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน 40 ปีปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต 33 ปีบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต